สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมานำเสนอเรื่องเครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติค่ะ โดยสมาชิกมีดังนี้ค่ะ
หนูนางสาวพัชชียานุสรกุลเลขที่ สิบแปดม สี่จุดสิบห้า ค่ะ
หนูนางสาวภรภัทร ภู่ทองสิทธิกุลเลขที่ สามสิบสามม สี่จุดสิบห้า ค่ะ
ธมนวัน ภาสพิพัฒน์กุลเลขที่ สิบ ค่ะ
นางสาวนลินพันธ์เลิศธีรันสุรกิจเลขที่ สิบสี่ ค่ะ
นางสาวธัญลักษณ์ วงศ์ธีรศักดิ์เลขที่ สิบสอง ค่ะ นางสาวณชนา ปรัชญาวิชัยเลขที่ สิบเก้า ค่ะ
ที่มาและความสำคัญ ปัจจุบันมนุษย์เรามีวิถีชีวิตที่เร่งรีบและมีการแข่งขันสูง จึงทำให้มีเวลาไม่พอในการที่จะมาดูแลต้นไม้ หรือในบางทีอาจจะให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นมากจนเกินไป เช่น การทำงานล่วงเวลามากจนเกินไป จนทำให้ลืมดูแลต้นไม้หรือพืชที่ปลูกไว้ในบ้าน เป็นต้น ซึ่งการรดน้ำต้นไม้เป็นปัจจัยสำคัญในการช่วยให้ต้นไม้มีการเจริญเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพ แต่หากรดน้ำต้นไม้อย่างไม่เหมาะสม เช่น รดน้ำน้อยจนเกินไป ก็อาจจะทำให้พืชขาดน้ำ หรือรดน้ำมากจนเกินไป ก็อาจจะทำให้พืชเกิดการเน่าของราก เพราะแบคทีเรียและเชื้อราจะเจริญเติบโตได้ดี ซึ่งจะทำให้พืชตายได้ค่ะ ในปัจจุบันเทคโนโลยีมีผลกระทบต่อโลกในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการสื่อสาร การธุรกิจ การศึกษา สังคมและวัฒนธรรม หรือสิ่งแวดล้อม เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือที่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงโลกให้ไปในทางที่ดีขึ้น เช่น เป็นเครื่องมือในการอำนวยความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน ซึ่งคณะผู้จัดทำเห็นถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยี จึงมีความคิดที่จะนำเทคโนโลยีมาพัฒนาเป็นเครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติค่ะ นอกจากนี้ การใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ ยังเป็นประเด็นสำคัญในยุคที่ทรัพยากรต่างๆ มีอยู่อย่างจำกัด ดังนั้น คณะผู้จัดทำจึงมุ่งเน้นที่จะพัฒนาเครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ ที่สามารถรดน้ำต้นไม้แทนมนุษย์ ทำให้ลดภาระงานของมนุษย์ และช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรได้อีกด้วยค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงานนี้นะคะ หนึ่ง เพื่อช่วยแก้ปัญหาเรื่องการลืมรดน้ำต้นไม้ สอง ได้นวัตกรรมใหม่คือเครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ สาม เพื่อฝึกปฏิบัติการใช้กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมในการสร้างโครงงานนวัตกรรมใหม่ค่ะ ค่ะในส่วนของการออกแบบชิ้นงานนะคะ พวกหนูได้นำเซ็นเซอร์วัดความชื้นไว้ไว้ในดินค่ะ แล้วก็ทำการต่อกับบอร์ด Arduino และเมื่อมีความชื้นมากกว่า สี่พัน บอร์ดก็จะสั่งให้ปั๊มน้ำทำงานค่ะ หลังจากนั้นน้ำก็จะรดน้ำต้นไม้ผ่านสายยางค่ะ
ผังงานกระบวนการทำงานของระบบรดน้ำอัตโนมัติ ฝั่งซ้าย เริ่มต้น เซ็นเซอร์วัดความชื้นจะตรวจจับความชื้นในดิน ถ้าสูงกว่า สี่พัน แสดงว่าดินยังชื้นเพียงพอ และจะส่งข้อมูลไปยังไมโครคอนโทรลเลอร์โนด เอ็ม ซี ยู แต่ถ้าความชื้นต่ำกว่าเกณฑ์ระบบจะหยุดทำงานอัตโนมัติ การประมวลผลโดยไมโครคอนโทรลเลอร์โนด เอ็ม ซี ยู ระบบจะตรวจสอบว่าค่าข้อมูลที่ได้รับคือ Data เท่ากับ หนึ่ง หรือไม่ ถ้าใช่ ระบบจะส่งสัญญาณไปยังรีเลย์บอร์ดเพื่อควบคุมการทำงานของวาล์วน้ำ หากไม่ใช่ระบบจะกลับไปตรวจสอบค่าความชื้นใหม่อีกครั้ง การทำงานของรีเลย์บอร์ด คือจะตรวจสอบว่ามีแรงดันไฟฟ้า ห้า โวลต์หรือไม่ ถ้าแรงดันไฟฟ้าถูกต้อง ระบบจะทำการเปิดน้ำรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ หากแรงดันไฟฟ้าไม่ถูกต้อง ระบบจะหยุดทำงาน กระบวนการวิเคราะห์และพัฒนาระบบ ฝั่งขวา เริ่มต้น กระบวนการพัฒนาระบบจะเริ่มจากการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อทำความเข้าใจปัจจัยและอุปสรรคต่างๆ ต่อมาจะวางแผนการดำเนินการอย่างเป็นระบบเพื่อให้เป็นเกิดการพัฒนาระบบอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ต่อมาออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ให้สอดคล้องกับความต้องการของระบบและสามารถทำงานได้อย่างถูกต้อง และต่อมาตรวจสอบความคืบหน้าว่ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ ถ้ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเข้าสู่ขั้นตอนการทดสอบผังงาน เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของระบบ ถ้ายังไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะกลับไปปรับปรุงแก้ไขผังงานใหม่ และสุดท้ายจัดการทำรายงาน เมื่อระบบทำงานได้อย่างสมบูรณ์จะเข้าสู่ขั้นตอนจัดทำรายงาน เพื่อสรุปผลการทำงานและพัฒนาอย่างละเอียด และสิ้นสุดค่ะ
ก็สไลด์นี้นะคะจะเป็นภาพขั้นตอนการทำงานค่ะ โดยเราจะเริ่มจากการทำโครงตัวโมเดลก่อนค่ะ จากนั้นก็จะเขียนโค้ดค่ะ สไลด์นี้นะคะก็จะเป็นคลิปผลการทดสอบค่ะ เมื่อเราปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปในตัวบอร์ดของเรานะคะ เซ็นเซอร์ค่ะก็จะทำการตรวจวัดค่าความชื้นในดินค่ะ ซึ่งถ้าค่าความชื้นนะคะมากกว่าที่เรากำหนดไว้หรือเขียนไว้ในโค้ดค่ะ ตัวปั๊มน้ำนะคะก็จะปล่อยน้ำไปรดน้ำต้นไม้ค่ะ
โครงงาน Plant Watering System เป็นเครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ โดยใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และปั๊มน้ำ เชื่อมกับเซ็นเซอร์วัดความชื้นภายในดิน ผลการดำเนินงานพบว่า อุปกรณ์สามารถทำงานได้อย่างมีคุณภาพ สามารถวัดความชื้นในดินได้อย่างแม่นยำ และเพิ่มความชื้นในดินได้อย่างพอดีค่ะ
การวิเคราะห์ผล ข้อเสียคือ พืชแต่ละชนิดต้องการปริมาณน้ำที่แตกต่างกัน และต้องคอยตรวจสอบปริมาณน้ำในปั๊มน้ำค่ะ ข้อดีก็คือ สามารถรดน้ำต้นไม้ได้ วัดความชื้นในดินได้สะดวกสบาย และไม่ต้องคอยกังวลเรื่องรดน้ำต้นไม้ค่ะ ข้อเสนอแนะคือ หนึ่ง สามารถใช้พลังงานทดแทนแทนการใช้ไฟฟ้าโดยตรงได้ สอง สามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันได้ สาม สามารถปรับค่าความชื้นภายในดินได้ค่ะ